ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอ็กซ์คนใหม่นะครับเป็นสื่อกลางตัวแทนกับให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านน้ำปูเนาะวันนี้พวกเรามาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยงวดที่แล้วเลขเราเข้าด้วยนะครับก็คน สามหนึ่งแปดหรือว่าสองหนึ่งแปดเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปขอโชคกับศาลปู่ ครับไปดูกันว่าจะเป็นจะมีเลขอะไรนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมคนส่องเลขนะครับมากับบ่าวเอลคนใหม่นะครับ มาอยู่ที่ศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ายบางกุ้งนะทุกคนเนาะใครที่มาขออ่ามาไหว้โบสถ์ในโบสถ์ฝั่งนู้นนะครับคนอย่าลืมนะครับแวะมาด้านนี้นะครับจะมีศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ย งวดที่แล้วเลขเราเข้าด้วยนะครับก็นะครับก็หลายๆคนเนี่ยอยากให้มาอยากให้มาซ้ำเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเลขเข้านะครับที่นี่เนาะเราก็เลยอาสามาพร้อมด้วยอาองค์หญิง มนตาทิพย์นะครับเจ้าหญิงจันเจ้านะครับฝั่งนู้นนะครับเราเราก็เลยอาสาที่พาทุกคนมานะครับวันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวคนใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการจุดธูปเลขมงคลนะครับแล้วก็จะส่องเลขภายในให้กับผู้ชมทุกท่านลองดูงวดนี้จะเข้าหรือไม่เข้าฝากติดตามด้วยแล้วกันผมคิดว่านะสามงวดนะครับสามงวดน่าจะติดต่อกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมเนาะแล้วก็เดี๋ยวไหว้ปู่สมเฝ้าทรัพย์กันก่อนนะผู้ชมไปครับ เกินไหม งวดที่แล้วก็เกินแสดงว่าผีต้องการให้ไหว้เนี่ย
สาธุเดี๋ยวเราต้องนะโมตัสสะพร้อมๆกันสามจบนะครับ
เดี๋ยวเรา บทสวดบูชาเนาะ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
นะครับผมสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธราโพโสทยะ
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 พุทธราโพโสทยะ บุญใดที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าได้
ได้สร้างมาไว้แล้วนั้นข้าพเจ้าขอเบิกมาใช้เพื่อต่อยอดในการสร้างบุญต่อไป สาธุขอให้ ทุกคนเบิกโชคเบิกละเงินทองของเก่าที่มาชะที่มีอยู่ในชาติที่แล้วเนาะเอามาใช้ในชาตินี้ทั้งกินและทำบุญต่อชีวิตของตัวเองด้วยนะครับสาธุ
เดี๋ยวพี่มงจะเป็นคนจุดธูปเลขมงคลนะครับ
เพจจุดไหม
แต่จุดที่ให้ละ ก็ขอให้เป็นเลขที่แม่นยำเนาะได้รับโชค สำหรับทุกคนนะครับ
เอาเด่นๆเลยนะ เอาข้างเขาเด่นๆเลย
เอา
สาธุสาธุ
อาร์ เอ็ม ซี หรือว่าไข่สักชุดไหม
ชุดเหรอ วันนี้เราปิงปองไปไหมใช่
ที่ฟองไปแล้ว สองเก้าเอาอะไร
เจ้าอะไร
เห็นไหมว่าอยู่แล้วอันนี้มีเลขไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องมานั่งเลย ไข่ก็ไข่
ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ใช่
ปิงปองดีกว่า
ใช่ สาธุสาธุขอให้เป็นเลขที่ ให้ทุกคนได้รับโชคนะครับอ่ะเรียบร้อย
สาธุ ตัวที่หนึ่ง
อ่ามาแล้ว
เลขห้า
อ่ามาแล้วนะครับ
ต้องให้หน่อยอัน เลขห้านะทุกคนมาอีกเลขหนึ่ง
ห้านะครับ ห้านะครับ
สาธุ
โอ้ย ห้าอีกแล้ว
หืม ห้า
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 ห้านะครับ
เลขตรงน้องพีเลยเนี่ยขออีกตัวได้ไหม
ฮะ
ขออีกตัวหนึ่งสามตัว
ลองอีกเหรอ ขยับก่อนนะ
อย่าบอกห้าอีกนะ
สาม
ห้าสามสามห้า
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม สองตัวก็ห้าห้าแล้วกันห้าห้าห้าสาม
ห้าห้ากับห้าสามที่ได้ชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะจับเลขทูบเอ้ยเลขปิงปองใหม่นะทุกคน เอาเราเอาข้างในนะ โอเคนะทุกคนมา ข้างในนี้มีเลขค่อนข้างเยอะนะขอปูก่อนเนาะ อุ้ยมีเซียมซีจิ๋วด้วยเอ็ด สาธุสาธุ อ่ะวันนี้นะครับผมคนส่องเลขกับบ่าวเอ็ดคนใหม่นะครับเป็นสื่อกลางตัวแทนกับให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะพ่อนะ นะปู่เนาะวันนี้พวกเรามาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านเบิกโชคเบิกลาภเบิก ทรัพย์สินต่างๆที่เคยมีในอดีตชาติขอให้มาในชาตินี้ขอให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆของพวกเราได้รับโชคขอให้มีเงินมีใช้อ่ามีเงินมีทองใช้ขอให้ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อสาธุสาธุขอเลขทุกคนเดี๋ยวผมจะ จับปิงปองนะครับ เลขแรกนะทุกคนเลขสองนะครับเลขสอง เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งหรือเปล่า เลขหนึ่งนะครับ โดดออกมาพร้อมกันเลยทุกคน อันนี้ไม่มีเลขนะ อันนี้อะไรเลขศูนย์เนาะ ศูนย์ ถ้าตัวนี้ไม่มีเลขนะครับทุกคนแต่ตัวนี้เป็นเลขศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ สาธุสาธุขอโชคขอลาภนะครับ
จะส่องเลขบนองค์ปู่เนาะว่าจะเห็น เลขอะไรจากองค์ปู่บ้างนะครับ
เอ้ยทุกคน ผมมองทะลุไปด้านหลังแล้วมันมีต้นโพต้นไทรอยู่ข้างใน ข้างหลังอะแต่ผมเห็นเป็นเลขสามเก้าเงาดำๆเลยนี่ นี่นี่นี่ มันเป็นเงาเลขสามเก้าด้านหลังอะทุกคน ด้านหลัง นี่นี่นี่สามสองป่ะทุกคนเป็นเงาสามสองหรือเปล่า สามสองหรือสามเก้าแต่ตาเปล่ามองไปสามเก้านะทุกคนนะ เห็นไหม มันหน้าคนเลยว่ะ อืม โอเคมาส่องที่ปู่ต่อทุกคน เดี๋ยวเราส่องที่ อันนี้เป็นดาบหรือเปล่าปู่ถือนี่เนาะเป็นดาบนะทุกคน เดี๋ยวส่องที่ดาบนะ มีเลขอะไร อืม นี่ไง ทุกคน สองหนึ่งแปด ใช่ไหมนี่หนึ่งแปดหรือเปล่า สองหนึ่งแปด เฮ้ยสองหรือสาม อะไร เสียงอะไรทุกคนอยู่ด้านหลัง อ่ะให้ดูเลขก่อนทุกคน นี่ ผมเมื่อกี้ผมมองตอนแรกผมเห็นเป็นเลขสองนะ สองหนึ่งแปดนะครับนี่สองหนึ่งแปด สองหรือสาม สองหรือสามนี่นี่อยู่ตรงนี้ทุกคน สามหนึ่งแปดหรือว่าสองหนึ่งแปดนี่
เป็นสามตัวใหญ่
มันเป็นหนึ่งนะสองสองหนึ่งแปดแล้วตอนแรกผมมองนะทุกคนเนี่ย เอออย่างเงี้ยเป็นสองหนึ่งแปดเห็นไหมเนี่ย ชัดอยู่นะสองหนึ่งแปด
ๆเป็นสามสองอะ
สองหนึ่งแปดเนี่ยชัดเลยอืม ชัดอยู่เลย ทุกคนลองตีดูนะว่าเป็นเลขอะไร
อ๋อ
สองหนึ่งแปดนะทุกคนชัดเจน เสียงอะไร สามนะเองจะมองเป็นสามใช่ป่ะ
สาม สามเจ็ดแปด
อืม
ถ้ามุมนี้จะเป็นสามเจ็ดแปด ถ้ากลับไปมุมนี้ก็จะตรงๆก็จะได้เป็น ก็สามเจ็ดแปดอีกนะ
อืมมันสาม
เออเนี่ยดูดิ
สามหนึ่งแปดสองหนึ่งหนึ่งแปดหรือสามเจ็ดแปด
เออมาสามเจ็ดแปด สองที่ ขีดสมบัติปู่ไหมมีเลขไหม
อืม
สมบัติปู่เนาะ
ทุกคนก็เมื่อกี้ก็จะได้เลขตัวหนึ่งนี่นะจากดาบที่ปู่ถือเนี่ยผมเห็นเป็น สองหนึ่งแปดนะทุกคนสองหนึ่งแปด โอเคเลขอื่นเป็นยังไง ส่วนเลขอื่นๆที่ปู่ก็ไม่เห็นละ ที่หีบเห็นไหมเอ็ดเมื่อกี้ มีปะ
เจ็ดตัวเลย
ใจเลยให้เหมือนอยู่นะ โอเคไปรอดูเลขทูปดีกว่าทุกคน สองสี่หกหรือสองแปด เหมือนสองสี่หก ถ้าตัวใหญ่ๆก็มองเป็นสองแปดได้ทุกคนนะตัวใหญ่ๆเลยอะมองแบบใหญ่ๆครบแล้ว เหมือนสองแปดนะตัวใหญ่ๆอะ แต่ถ้ามองเข้าไปลึกๆเนี่ยมันจะเป็นสี่กับหกนะ ตัวนั้นนะมันจะเป็นสี่กับหกว่ะ อืมมันคล้ายสี่กับหกนะ
ผู้มงคลที่มงบอกว่าเห็นเหมือนสี่หก
สองสี่หก
หกถ้าถ้าดูไกลตรงนี้หกก็ชัด
ไม่แต่มันอาจจะเป็นเลขแปดก็ได้ไงถ้าแบบมองแบบผ่านๆเลยก็สองแปดได้เลยนะ
เจ็ดไม่ใช่เจ็ดหกหรอ
หืม
อ๋อสอง
สองข้างบน
สองข้างบนสองก็หก
ข้าง ข้างล่างน่ะเป็นเลขสี่กับเลขหกคู่กัน แต่มองผ่านๆเหมือนแปด มองแบบไม่ถ้าถ้ามองเรามองไม่บอกไม่มีไม่มีขีดตรงตรงเลขหกนะ มันจะเป็นเลขเลขแปด แต่ถ้ามองด้วยก็จะเป็นสองสี่หก
ผมเอาแค่สองหกพอเพราะเหมือนกับว่างวดที่แล้วปู่ให้สองหกมาทุกอันเลย
อืม
อาจจะกลับมา
ใช่ สองเก้าสองเก้า
ใช่ไหมสองหกสองเก้าใช่ไหมล่ะ
เขาให้เราสองเก้างวดที่แล้ว
ใช่ แต่ว่าอาจจะมา
งวดนี้
งวดนี้ใช่ก็เลยก็งวดนี้ผมก็ให้แค่สองหกกับสองเก้าพอนะครับ
อืมอาจจะเป็นอาจเป็นไปได้ทุกคน
สองหกสองเก้าพอ ใช่ใช่พอใช่
สองหกนะครับสองหก สองเก้าแล้วก็
ใช่ใช่
ผมผมคิดว่าสองแปดด้วยนะทุกคนสองแปดก็มีโอกาสเนาะ ก็ตามนี้เลยนะทุกคนเนาะ
ตามหัวปู่งวดที่แล้วด้วย
เอาเป็นว่าถ้าใครเห็นเลขอะไร ชัดชัดกว่าที่เราเห็นก็ตีเลขมาแล้วกันเนาะทุกคนผมเห็นประมาณนี้นะครับโอเคครับสรุปเลขให้ฟังครับ เมื่อกี้นะครับมีการขอโชคกับปู่สมก็ซับเรียบร้อยแล้วนะครับมีการจุดธูปเลขมงคล แล้วก็จับปิงปองนะครับมีสองจุดเนาะส่วนตรงดาบเนี่ย ก็จะเห็นอีกเลขหนึ่งเนาะสรุปเลขเลขนี้ก่อนเลขนี้จะเป็นเลข สองหนึ่งศูนย์นะทุกคนสอง หนึ่งศูนย์นะครับส่วนตรงเลขธูปมงคลนะครับก็จะเป็นสอง หกสองแปดสองเก้านะครับสองหกสองแปดสองเก้า แล้วถ้ามันมาสองเจ็ดเราจะทำยังไงกัน เออทุกคนแล้วก็เลขที่ดาบนะทุกคนดาบผมเห็นเป็นสองหนึ่งแปดนะครับสองหนึ่งแปด เฮ้ยมันก็จะตรงกันในสองแปดนะ
ใช่
เออก็มีโอกาส โอเคทุกคนนะครับวันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอกคนใหม่นะครับมาขอโชคอยู่ที่ศาลของปู่โสมเฝ้าทรัพย์เอาเป็นว่าวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาท่านผู้ชมก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยถ้าเห็นเลขอะไรชัดอย่าลืมอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะกดกดถูกใจกดไลค์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ มีโชคมีลาภและรวยรวย ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย